มุนิกะชาดก ชาดกว่าด้วย อาหารโอชะ ณ เชตวันมหาวิหารนครสาวัตถี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบว่า พระภิกษุรูปหนึ่งมีความปรารถนาจะสึก เพราะได้รับการเอาอกเอาใจพูดจาชักชวน แทะโลมจากสาวแก่นางหนึ่ง พระพุทธองค์จึงทรงสอบถาม พระภิกษุรูปนั้นก็ยอมรับแต่โดยดี พระบรมศาสดาจึงตรัสเตือนสติว่า ดูก่อนภิกษุ มิใช่แต่บัดนี้เท่านั้น ที่หญิงคนนี้ทำให้เธอพินาศ แม้ก่อนนี้เธอถึงกับสิ้นชีวิตในวันวิวาห์ของหญิงคนนี้ ต้องเป็นอาหารอันโอชะ เลี้ยงคนมากมายในงานทีเดียว ตรัสดังนี้แล้วพระองค์จึงทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าดังนี้ ในอดีตกาลสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี ณ ชนบทแห่งหนึ่ง ชาวนาครอบครัวหนึ่งได้เลี้ยงโคไว้สองตัวพี่น้องชื่อ มหาโลหิตกับจุลโลหิต และเลี้ยงสุกรตัวหนึ่งชื่อมุนิกะ แต่เช้าตรู่ทุกๆวัน ชาวนาจะนำโคทั้งสองไปไถนา บรรทุกน้ำ บรรทุกฟืน กว่าจะได้กลับบ้านพักผ่อน ก็ตะวันตกดินไปแล้ว ไม่ว่างานใดๆที่เป็นงานหนักตรากตรำ ชาวนาได้อาศัยแรงโคทั้งสองนี้เสมอ ซึ่งโคทั้งสองเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวทีเดียว อยู่มาวันหนึ่ง ชาวนาได้จัดพิธีหมั้นลูกสาวของตนให้กับชายหนุ่มคนหนึ่ง หลังจากพิธีหมั้นผ่านพ้นไปแล้ว แกก็คิดจะเตรียมงานสำหรับวันแต่งงานที่จะมาถึงในไม่ช้า ทุกๆวันลูกสาวชาวนาจะนำข้าว ถั่ว กรำและอาหารอย่างดีจำนวนมากไปเลี้ยงหมูมุนิกะ เมื่ออากาศร้อนหญิงสาวจะอาบน้ำขัดถูร่างกายให้มัน แม้พื้นคอกสกปรกก็จะลงมือถูให้สะอาดเอี่ยม ตกกลางคืนจะสุมไฟไล่ยุงให้ ส่วนโคทั้งสองพี่น้องไม่เคยได้รับการเอาอกเอาใจเช่นนี้เลย ต้องทำงานแต่เช้าตรู่ ได้รับเพียงข้าวลีบ หญ้าแก่ๆ หรือใบไม้แห้งๆเท่านั้น โคจุลโลหิตเห็นการกระทำของชาวนาและบุตรสาวเช่นนี้ อดน้อยเนื้อต่ำใจไม่ได้ จึงกล่าวรำพันกับโคมหาโลหิตผู้เป็นพี่ว่า พี่เราทั้งสองทำงานหนักสารพัดอย่างไม่มีวันว่างเว้น แทบจะเรียกว่าเราเป็นผู้ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวนี้ก็ยังได้ แต่เราได้กินเพียงข้าวลีบ ฟางหญ้าแห้งๆ ใบไม้แก่ๆอย่างนี้ ส่วนเจ้าหมูมุนิกะ วันทั้งวันเอาแต่นอน ไม่เคยทำอะไรสักอย่างเดียว กลับได้กินข้าวอย่างดี ช่างไม่ยุติธรรมเลย โคมหาโลหิตผู้พี่ จึงกล่าวเตือนน้องว่า น้องรัก เจ้าอย่าได้คิดอิจฉามุนิกะเลย ที่มันกินอย่างนี้ไม่ได้กินเพื่ออยู่ แต่กินเพื่อตาย คอยดูสิอีกไม่กี่วัน เมื่อถึงวันแต่งงานของคุณหนู เขาก็จะจับมันแกงเลี้ยงแขกที่มาร่วมงาน เจ้ากินแต่ข้าวลีบอย่างนี้น่ะดีแล้ว อายุจะได้ยืน และแล้วก็เป็นจริงตามคำของโคมหาโลหิต เพราะต่อมาอีกไม่นาน เขาก็ช่วยกันจับสุกรมุนิกะฆ่า ทำแกงเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานแต่งงาน มิใยที่หมูมุนิกะจะแผดเสียงร้องขอชีวิตอย่างน่าสงสาร ก็ไม่มีใครเห็นใจ ซ้ำนายสาวซึ่งเคยเอาอกเอาใจมันอย่างดีตลอดมาเมื่อครั้งก่อน ยังลงมือช่วยฆ่าอีกแรงเสียด้วย โคจุลโลหิตจึงกล่าวกับโคมหาโลหิตว่า พี่ฉันเห็นโทษของการกินมากๆของเจ้าหมูมุนิกะแล้วว่าเป็นอย่างไร ทำให้รู้สึกว่ากินหญ้าแก่ๆกับใบไม้แห้งๆของเรา ช่างเป็นอาหารที่ประเสริฐสุดจริงๆ กินแล้วอายุยืนกว่าอาหารอร่อยๆของเจ้ามุนิกะตั้งร้อยเท่าพันเท่าเชียว แล้วโคทั้งสองพี่น้องก็สนทนากันด้วยความเบิกบานใจ เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจบแล้ว ทรงเทศนาอริยสัจสี่ พระภิกษุนั้นส่งใจไปตามคำพระธรรมเทศนา บังเกิดความสลดใจเห็นภัยในวัฏฏะสงสาร และโทษของการครองเรือน สามารถประคองใจให้หยุดนิ่งตั้งมั่นในศูนย์กลางกาย ได้บรรลุธรรมดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล แล้วพระบรมศาสดาทรงประชุมชาดกว่า สุกรมุนิกะได้มาเป็นภิกษุผู้คิดจะสึกรูปนี้ โคจุลโลหิตได้มาเป็นพระอานนท์ โคมหาโลหิตได้มาเป็นพระองค์เอง ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ